สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาศิลปะวงเล็บทัศนศิลป์นะคะ หมายความรู้ที่สอง การวาดเส้นลวดลายอิสระนะคะ การวาดเส้นลวดลายอิสระเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการนำทัศนธาตุต่างๆ เช่น จุดเส้นรูปร่างรูปทรงขนาดสัดส่วนจังหวะพื้นผิวบริเวณว่างเนี่ยนะคะ มาจัดองค์ประกอบคำว่าจัดองค์ประกอบก็คือเอามารวมกันนะคะ เอามารวมรวมกัน แต่จะรวมยังไงให้สวยงาม เราก็มาดูรูปแบบการสร้างสรรค์ผลงาน ดังต่อไปนี้เลยจ้า รูปแบบแรกก็คือการสร้างพื้นผิวนะคะ การสร้างพื้นผิวก็คือนำลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกันเนี่ยนะคะ มาจัดองค์ประกอบรวมกันให้มันมีความหลากหลายในภาพเดียวกัน อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็คือการนำแท่งดินสอนะคะ แท่งดินสอเนี่ยมีหลากหลายความสูงต่ำแตกต่างกัน นอกจากความสูงความต่ำหลากหลายกันแล้วนะคะ ภายในดินสอยังมีลวดลายที่แตกต่างกันด้วย ลวดลายเหล่านี้เขาเรียกว่าพื้นผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะออกแบบพื้นผิวให้แตกต่างกันเพื่อให้เกิดผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ รูปแบบต่อมาก็คือการสร้างจังหวะนะคะ การสร้างจังหวะก็คือการทำขนาดที่แตกต่างกัน อาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ แต่ว่าเรามาทำซ้ำๆกันเพื่อให้เกิดเป็นจังหวะขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือการสร้างจังหวะให้กับผลงานนะคะ ต่อมาก็คือการสร้างบริเวณว่างนะคะ การสร้างบริเวณว่างก็มีทั้งบริเวณว่างภายในตัวผลงานชิ้นงานเอง แล้วก็ภายนอกชิ้นงานอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างบริเวณว่างเนี่ยนะคะ มีความสำคัญยังไง ก็มีความสำคัญคือมันทำให้เกิดความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย ผลงานเราจะไม่ไม่แน่นหรือว่าไม่ทึบจนเกินไปนะคะ และสุดท้ายการสร้างขนาดและสัดส่วนนะคะ การสร้างขนาดและสัดส่วนก็คือการ แบ่งขนาดที่แตกต่างกันนะคะ จากเล็กไปกลางแล้วก็ไปใหญ่นะคะ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลงานที่มีความหลากหลายและสวยงามขึ้นมานั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนรู้รูปแบบการสร้างผลงานให้สวยงามแล้ว เรามาทำใบงานที่สองกันเลย ใบงานที่สอง การวาดเส้นลวดลายอิสระ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดเส้นลวดลายอิสระตามจินตนาการของนักเรียนเองให้สวยงามนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมที่ครูกำหนดให้นี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะวาดตัวอย่างให้ดูนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลย ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะได้จัดทำใบงานตามรูปแบบที่คุณครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะสำหรับคุณครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในใบงานถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย